เมนูทำบุญยามเช้าของเชฟครับ แล้วก็ทำให้แม่กินด้วยนะครับ ต้มจับฉ่ายครับ เป็นเมนูที่ผักเปื่อยๆ เต้าหู้เพิ่มโปรตีนครับ มาเริ่มกันเลยครับ นำผักที่ชอบๆนะครับ มาหั่นเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ ชอบผักอะไรก็นำมาเตรียมไว้ได้หมดเลยนะครับ ไม่มีข้อแม้ครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยขึ้นฉ่าย เต้าหู้ขาวนะครับ เพิ่มโปรตีนดีนักแหละครับ แล้วก็หมูสามชั้นนะครับ หั่นเป็นดุ้นใหญ่ๆหน่อย ลงไปผัดในกระทะก่อนเลยนะครับ เอาให้สุกครับ เราจะรีดน้ำมันของหมูสามชั้นออกมาด้วยนะครับ นี่แหละครับ ก็จะมีมันน้อยๆ เราวันนี้เราจะไม่ใส่น้ำมันเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยสามเกลอลงไปครับ ผัดต่อให้ส่งกลิ่นหอมได้เลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ตั้งใจดูให้ทำความเข้าใจกับคลิปก็พอครับ แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ขาวครับ ที่เราหั่นเป็นเต๋าใหญ่ไว้นะครับ ลงไปผัดต่อได้เลย ก็ผัดเบาๆมือหน่อยนะครับ เดี๋ยวเต้าหู้ของเราจะแตกหมดนะ ตามต่อไปด้วยหัวไชเท้าครับ แล้วก็แครอทครับ แล้วก็กะหล่ำปีครับ เห็ดหอมสดครับ ลงไปเลยนะครับ แล้วก็เริ่มผัดทุกอย่างให้เขาโดนความร้อนให้หมดเลยนะครับ ผักเขาจะได้นุ่มๆนะครับ ต่อด้วยผักกวางตุ้งเลยครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วดำหวานอีกเล็กน้อยครับ แล้วก็เริ่มเติมน้ำเปล่าลงไปเลยครับ
เชฟจอมหอมครัว สอนทำให้คุณลอง
พอน้ำเริ่มร้อนขึ้นมาเราก็ผัดผัดผักนะครับ ให้เขาโดนความร้อนสลับกันไปสลับกันมาให้ทั่วนะครับ คราวนี้เชฟก็จะปิดฝาอบไว้สักพักหนึ่งครับ ผักทุกอย่างสุกหมดแล้วครับ คราวนี้ก็โรยขึ้นช่ายได้เลยครับ เพิ่มความหอมนะครับ อบไว้อีกสักแป๊บหนึ่งครับ อือหือ ได้ที่แล้วครับ ต้มจับฉ่ายเนี่ยเขาต้องให้ทุกๆอย่างนิ่มให้หมดเลยนะครับ ก็ลองทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ สายรักสุขภาพ ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านทานเนี่ยครับ มีความสุขแน่นอนเลยครับ เมนูวันนี้ข้าวต้องหมดหม้อแน่นอนครับ สวัสดีครับ